สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมา ท่องเที่ยวกันทั่วโลกเลยค่ะทุกคน เรามาท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ เราอยู่ต่างจังหวัดอีกแล้วค่ะ หรือเรียกว่า Minimundus นะคะ ตั้งอยู่ที่ครังเกนฟูร์ตจังหวัดเคนเทนของประเทศออสเตรียค่ะ เรามาเที่ยวอิตาลีกันก่อนเลยนะคะ เป็นหอระฆังเวนิสนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ท่าเรือเคนประเทศออสเตรียค่ะ กรุงเวียนนานะคะ เรายังอยู่กันที่ออสเตรียค่ะ เป็นโรงเรียนพลทหารนะคะของประเทศออสเตรียค่ะ กลับมาที่ประเทศอิตาลีอีกแล้วค่ะ ซานจิมิยาโนนะคะ เป็นเมือง บนเนินภูเขาของอิตาลีค่ะ ชมความสวยงามกันเลยค่ะ มาเที่ยวอิตาลีกันต่อเลยค่ะ มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ประเทศอิตาลีค่ะ ชมความสวยงามค่ะทุกคน วันนี้พามาท่องเที่ยวทั่วโลกจริงๆนะคะ กลับมาที่ประเทศออสเตรียกันต่อค่ะ กรุงเวียนนามหาวิหารเซนต์สเตเฟนนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ชมบรรยากาศเก่าแก่ของสะพานเก่า เป็นแลนด์มาร์คของประเทศบอนเนียนค่ะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ กลับมาเที่ยวประเทศอิตาลีกันต่อค่ะ ปราสาทเก่าแก่ของประเทศอิตาลีค่ะ กลับจากอิตาลีแล้วเรามาดูศูนย์อวกาศแห่งชาติของอเมริกาค่ะ จากอเมริกาก็บินต่อไปอังกฤษเลยค่ะ พระราชวังนะคะ หอคอยแห่งลอนดอนค่ะ มาชมความสวยงามของพระราชวังวอเชอร์ประเทศโปแลนด์กันค่ะ มาชมกล้องโทรทัศน์วิทยุที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเยอรมันกันเลยค่ะ ต่อด้วยหอไอเฟลค่ะ ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ชมความสวยงามของแต่ละเมืองของแต่ละประเทศกันนะคะทุกคน เที่ยววันเดียวท่องเที่ยววันเดียวทั่วโลกจบคุ้มค่ามากเลยค่ะทุกคน ชิงช้านะคะ ชิงช้าของกรุงเวียนนานะคะ สวยงามและใหญ่ที่สุดเลยค่ะ หอนาฬิกาที่ตั้งอยู่บนเนินเขาที่สูงที่สุดของประเทศออสเตรียค่ะ ปราสาทโคคาโคคาตั้งอยู่ที่ประเทศสเปนนะคะ มีความสวยงามไม่แพ้ปราสาทใดๆในโลกเลยค่ะ มาต่อกันที่ประเทศอังกฤษค่ะ เป็นกังหันน้ำนะคะที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ชมความสวยงามของพระราชวังหินกลางหุบเขานะคะของประเทศเยอรมันค่ะ ประเทศอียิปต์ค่ะ อาบูซิเมนเป็นปราสาทหินที่สวยงามเหมือนกันนะคะ ชมกันเลยค่ะ กลับมาที่อเมริกาค่ะทุกคนเรามาชมทำเนียบขาวนะคะ ทำเนียบขาวที่ทุกคนก็รู้จักกันในหนังดังๆนะคะของฮอลลีวูดนะคะ แล้วก็เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ค่ะ เราอยู่ประเทศฮอลลีวูดกันนะคะตอนนี้ประเทศอเมริกาค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเที่ยวกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ